BGF ร้านไหนปังเว่อร์มาละค่ะ วันนี้มีพี่ช่าง 6 ท่านจะมาบอกเล่าถึงความประทับใจที่มีต่อร้านค้า BGF นั่นคือร้านไทยหัวกระจกอลูมิเนียมจังหวัดนครศรีธรรมราชกันค่ะ พี่ธนทร พี่จักรพันธ์ พี่ชลวี ได้ชื่นชมว่าสินค้าราคาย่อมเยา ใช้งานดี สีสันสวยงาม ทนทานต่อการใช้งานครับ สามารถติดต่อพี่ช่างตามเบอร์โทรศัพท์ด้านหน้าเลยค่ะ ท่านต่อไปคือพี่ช่างป๊อปได้บอกว่าร้านบริการเป็นกันเอง มีอุปกรณ์ให้เลือกครบ พี่ช่างวัดชื่นชมว่าร้านไทยหัวกระจกบริการดีครับ สามารถติดต่อพี่ช่างตามเบอร์โทรศัพท์ด้านหน้าเลยค่ะ ท่านถัดไปคือพี่ช่างเล็ก ชื่นชมว่า BGF คุณภาพมาตรฐาน ใช้ดี ราคาย่อมเยา เจ้าของร้านบริการดีเป็นกันเอง ต้องเลือกใช้ BGF งานถึงจะออกมาสวยแข็งแรงมาตรฐานค่ะ สามารถติดต่อพี่ช่างตามเบอร์โทรศัพท์ด้านหน้าเลยค่ะ ท่านใดสนใจอยากใช้บริการติดตั้งกระจกอลูมิเนียมในเขตนครศรีธรรมราช สามารถติดต่อพี่ๆช่างได้ตามนี้เลยค่ะ ช่างธนทร 093-524-6696 ช่างจักรพันธ์ 061-425-8016 ช่างชลวี 098-020-9635 ช่างป๊อป 082-179-7963 ช่างวัด 087-897-7003 ช่างเล็ก 061-245-9560 และพี่ๆช่างท่านไหนที่อยากจะร่วมแชร์ประสบการณ์ BGF ร้านไหนปังเว่อร์กับเราสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook BGF กระจกอลูมิเนียม Line BGF เพื่อนแท้ของช่างมืออาชีพ Call Center 02-834-7070 หรือสามารถสแกน QR Code BGF Smile ตรงนี้ได้เลยค่ะ รายการ BGF ร้านไหนปังเว่อร์มาเจอกันทุกสัปดาห์ที่ 3 ของเดือน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ